สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชม มารีวิวเส้นทาง ไปอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี การเดินทางจะแบ่ง เป็น2เส้นทาง มีดังนี้ 1. สามารถเดินทางทางรถไฟ ซึ่ง ระยะทางประมาณ 28 กิโลเมตร ส่วน อันที่สองก็จะเป็นโดยทางรถยนต์ ซึ่งสามารถ วิ่งได้ 3 เส้นทาง
A few moments later.
1 วิ่งจากตัวเมืองจังหวัดลพบุรี ถึงอำเภอบ้านหมี่ สายคันคลอง ชลประทาน ระยะทางประมาณ 31 กิโลเมตร สายที่2จากจังหวัดลพบุรี วิ่งผ่านอำเภอโคกสำโรง ระยะทางประมาณ 54 กิโลเมตร ส่วน ระยะทางที่ 3 จากจังหวัดลพบุรี วิ่งผ่านอำเภอท่าวุ้ง สายท่าโขลง ถึงบ้านหมี่ ระยะทางประมาณ 44 กิโลเมตร ส่วนวันนี้จะพาท่านผู้ชม ไปในเส้นทางที่1นะครับ ซึ่ง จะผ่าน สายคลองชลประทาน ถึงอำเภอบ้านหมี่ ติดตามชม การเดินทางและมีประวัติมาเล่าพอสังเขปให้ท่านผู้ชมได้รับฟัง
Let go, but you can't if you're not really there. But if you wanna get real, and if you're starving for touch, I need something I can feel. Be my three-dimensional love. Yeah, I can make you feel human. I'll be your only one.
อำเภอบ้านหมี่ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัด มีอาณาเขตติดกับอำเภอข้างเคียง ดังนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอโคกสำโรง ทิศใต้ติดกับอำเภอเมืองลพบุรี ทิศตะวันตกติดกับ อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี และอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
Okay. Yeah.
ส่วนการปกครอง แบ่งเขตในภูมิภาค มีทั้งหมด 22 ตำบล 157 หมู่บ้าน มีตำบล ไผ่ใหญ่มี 12 หมู่บ้าน ตำบลบ้านทรายมี 13 หมู่บ้าน ตำบลบ้านกล้วยมี 14 หมู่บ้าน ตำบลดงพลับมี 15 หมู่บ้าน ตำบลบ้านชีมี 16 หมู่บ้าน ตำบลพุคามี 17 หมู่บ้าน ตำบลหินปัก มี 18 หมู่บ้าน ตำบลบางพึ่งมี 19 หมู่บ้าน ตำบลหนองทรายขาวมี 20 หมู่บ้าน ตำบลบางกะพีมี 21 หมู่บ้าน และ ตำบลหนองเต่ามี 22 หมู่บ้าน
A few moments later.
อำเภอบ้านหมี่ ตั้ง เป็นอำเภอเมื่อปีพ.ศ. 2426 ซึ่งเรียก ตั้งครั้งแรกว่าอำเภอสนามแจง เนื่องจากตั้งอยู่ที่ริมเขาสนามแจง ต่อมาย้ายไปตั้ง บ้านห้วยแก้ว ตำบลมหาสอน ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ ตามที่ตั้งว่าอำเภอห้วยแก้ว เมื่อปีพ.ศ. 2441 มีการสร้างทางรถไฟสายเหนือผ่าน ทางราชการจึงย้ายอำเภอมาสร้าง ที่ ตำบลบ้านเซา หรือตำบลบ้านหมี่ในปัจจุบัน ได้เปลี่ยนชื่อเรียก อำเภอกลับไปเป็น อำเภอสนามแจงอีก เมื่อปีพ.ศ. 2457 เปลี่ยนชื่อ เป็นอำเภอบ้านเซา ตามตำบลที่ตั้ง ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2483 มีพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนชื่ออำเภอจากอำเภอบ้านเซา เป็นอำเภอบ้านหมี่มาจนถึงปัจจุบัน ประวัติคนพวน คำว่าพวน นั้นหมายถึง คำที่คนในบริเวณที่ราบ ทางตอนใต้ ใช้เรียกคนเผ่าไต หรือคนเชื้อชาติไทยสาขาหนึ่ง ที่อาศัยอยู่บริเวณที่ราบสูง ตารันนิน ซึ่งเป็น ชนกลุ่มน้อยที่มีขนบธรรมเนียม จารีตประเพณี และภาษาพูดอันเป็นเอกลักษณ์ หรือแบบแผนของตนเอง ในอดีตกาล ชนกลุ่มนี้ได้รวบรวมเมือง ต่างๆ เช่น เมืองบริขัน เมืองทุระคม เมืองเชียงคำ ก่อตั้งเป็นอาณาจักรอิสระปกครองตนเอง มีพระมหากษัตริย์ เป็นผู้ปกครองอาณาจักร และเป็นประมุขเรียกว่าอาณาจักรพรวน ชาวไทยพรวน อพยพมาจากเมืองเชียงของ เมืองหลวงพระบาง เมืองเวียงจันทน์ เมืองกำแพงนครเวียงจันทน์ และย้ายมาตั้งถิ่นฐาน ในประเทศไทยรวม 19 จังหวัด มีดังนี้ จังหวัดกำแพงเพชร ลพบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี ชัยนาท นครสวรรค์ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิจิตร เพชรบูรณ์ นครนายก ปราจีนบุรี หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย เลย นครพนม มุกดาหาร และมีการรวมตัว กันตั้งเป็นชมรมไทยพรวน ในประเทศไทย จะมีการจัดกิจกรรมร่วมกัน โดยตลอดมา การอพยพย้ายถิ่นฐาน ของชาวพรวนในอำเภอบ้านหมี่นั้น ยากที่จะกำหนด ลงไปได้ว่า อพยพมาตอนสมัยใด เพราะ ประการแรกของคนพรวนในอำเภอบ้านหมี่ อพยพมาไม่พร้อมกัน และประการต่อมายังขาดหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร แต่เท่าที่สอบถามคนเฒ่าคนแก่ มักจะได้คำตอบคล้ายๆกันว่า เหตุที่อพยพมา เพราะหนีพวกฮ่อ พวกแกว เมื่อได้สำรวจท้องที่และหลักฐานที่เป็นถาวรวัตถุแล้ว พอจะสรุปประเด็นการอพยพย้ายถิ่นฐานของชาวคนไทยพวนในอำเภอบ้านหมี่ มี3กรณี 1คืออพยพตั้งแต่ตอนสมัยกรุงธนบุรี ต่อมาอพยพเป็นจำนวนมากที่สุดก็คือในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว และในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มาตามลำดับ ชาวอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี สืบเชื้อสายมาจากชาวพวน ซึ่งมีถิ่นฐานดั้งเดิมอยู่ที่เมืองพวน แขวงเชียงของ ประเทศลาว และได้อพยพมาตั้งถิ่นฐาน อยู่ที่ประเทศไทยเมื่อประมาณ 200 กว่าปีสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับที่รับชม
Don't want some digital contact on a 2D screen. Don't want a heart in a comment section or a private message again. Don't want a photo on my phone or a long distance call.